สวัสดีค่ะ FC ที่รักทั่วทุกภาค ทนายสมเกียรติยังอยู่กับลุงพลนะคะ ไม่ได้เทลุงค่ะ ทนายท่านยุ่งมาก เกี่ยวกับคดีที่ท่านรับผิดชอบอยู่ค่ะ มาฟังจากปากท่านทนายเดี๋ยวนี้เลยค่ะ และขอเป็นกำลังใจให้ท่านทนายด้วยนะคะ รักษาสุขภาพด้วยค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดี FC นะฮะ ทักทายยามเช้าวัน ออกสลากกินแบ่งรัฐบาลนะฮะ ก็ หลายคนอาจจะ คิดถึงกันนะครับ หลายคนอาจจะงงๆว่าเอ๊ะทำไมช่วงนี้ทนายสมเกียรติถึง ไม่ได้มีการไลฟ์สดนะครับทุกท่าน ก็ต้องขออนุญาตชี้แจงตรงนี้นิดนึงไม่ได้มีอะไรมากมาย หนึ่ง ช่วงนี้ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะครับปวดต้นคอ แล้วก็สองก็คือ กำลังเตรียมงานนะครับในการต่อสู้คดี ซึ่งก็ จะงวดเข้ามาแล้วนะครับ ใกล้ๆเข้ามาแล้วมีหลายเรื่อง ผมก็บอกแล้วว่าผมไม่ได้มีงานคดีของลุงพลคนเดียว สามก็คืออะไรครับ ก็รู้อยู่ว่าบ้านกกอกตอนนี้มีแต่ความวุ่นวายกัน มีแต่การโต้แย้งโต้เถียง มีแต่การด่าทอ ผมเองไม่อยากจะไปยุ่งเกี่ยว นะครับหนทางที่ดีที่สุดสำหรับผมก็คือการไม่ต้องไปไลฟ์สดพูดถึงพวกเขา นะฮะใครอยากจะทำอะไรก็ทำนะครับ ใครอยากจะ มีความทุกข์ก็เชิญตามสบายนะครับ ส่วนตัวผมเองก็จะพยายามทำงานหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุด แล้วก็เมื่อเสร็จภารกิจแล้วเนี่ยผมก็คงจะ มาดำเนินชีวิตตามปกติตามสไตล์ทนายภูธรเหมือนเดิม นะฮะเพราะฉะนั้นทุกท่านครับ อีคิวไม่ได้ไปไหนฮะ ยังคง จัดรายการวิทยุนะครับ ยังคง หาเรื่องราวดีๆนะครับ มานำเสนอทุกท่านได้อยู่เหมือนเดิม แต่ขอให้หลังวันที่8นะครับ เสร็จสิ้นภารกิจในทางคดีเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะเบาสมองหน่อยนึง นะครับ มีคำถามหลายอย่างมากมายส่งมาทางไลน์ทาง Messenger นะครับทาง Facebook นะครับว่าเอ๊ะช่วงนี้ผมเงียบไปมีคุณแม่หลายท่านก็เป็นห่วง ว่าทนายสมเกียรติเป็นอย่างไรทำไมถึงเงียบไป งานหนักมากทุกท่าน งานคดีที่ผมต่อสู้ตอนนี้ ไม่ใช่เพราะคดีลุงพลนะหมายถึงว่าคดีอื่นๆของสกลนครของกาฬสินธุ์ที่ผมรับงานมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคดีแจ้งความเท็จ เบิกความเท็จคดีที่ดินอีก 3-4 คดีที่พวดเข้ามา ประดังเข้ามาเนี่ยผมรับไม่ไหว บางทีผมก็มีการประชุมหารือในทีมทนายความรุ่นพี่รุ่นน้อง มีการแบ่งงานกันไปทำ นะฮะ ซึ่ง ตอนนี้ก็พยายามค่อยๆเคลียร์ทีละปัญหาอย่างเงี้ยวันจันทร์คดียายจำลองอังคารคดีรถชนคนตายที่ศาลสกลก็ต้องไปเคลียร์ แล้วก็ยังมีคดีซ้ำซ้อนอีกที่นครพนมเรื่องยักยอกทรัพย์แล้วก็ปลอมแปลงเอกสารซึ่งต้องมอบงานให้คนอื่นไปทำมันความเครียดมันรุมมันทำให้ไหล่ผมเนี่ยมันตึง แล้วก็ต้นคอมันก็ตึงนะครับมันมีความเครียดลง ทำให้ผมต้องพักผ่อน นะครับหลายครั้งที่ผมไม่ไลฟ์สดเพราะผมต้องการพักผ่อนการไปเชียงรายก็คือการไปพักผ่อน เปลี่ยนสิ่งแวดล้อมเพราะว่าเดี๋ยวอีกประมาณไม่เกินสัก15 วัน 20 วันเนี้ย จะต้องมีการเตรียมงานอย่างเข้มข้นในการ ต่อสู้คดีให้กับลุงพลนะฮะไม่ว่าจะเป็นคดีไม้กับคดีลานพญานาค ทุกท่านครับวันนี้กกอกจะเกิดอะไรขึ้นผมก็ยังไม่ทราบเพราะว่าผมก็ไม่ได้ติดตามข่าวเลยมีแต่ได้ยินข่าวสารจากเพื่อนๆที่โทรมา ว่า คนนั้นทะเลาะกับคนนี้คนนี้ทะเลาะกับคนนู้น คนนู้นโจมตีคนนี้ มีแต่เรื่องพวกนี้ครับผมก็เลยเบื่อ แล้วก็วันก่อนแก๊งสามสลึงก็ชวนไปกินงานวันเกิดพี่เพชรก็ต้องขออภัยด้วยติดงานจริงๆเป็นการโทรมาแบบไม่ได้เตรียมตัวนะก็อวยพรพี่เพชรให้มีความสุขสำคัญที่สุดมีความสุขก่อนครับนะ แล้วก็ขอให้ทำการค้าเจริญรุ่งเรืองแค่นั้นเองนะครับ นะไม่มีอะไร ทุกวันนี้ผมใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวในการทำงานเข้าบ้านนอน ไปหาลูกความ ไปติดต่อราชการไปคัดเอกสารต่างๆผมก็ไปตามปกติ นะฮะไม่มีอะไร ทุกท่านสังเกตดีๆนะฮะสีหน้าตอนนี้ผมก็ไม่ค่อย ซีเรียสเท่าไหร่เพราะรู้สึกว่าได้เรียนรู้กับการเล่นโซเชียล นะครับ เรียนรู้การเล่นโซเชียลว่าจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องของความเป็นโลกมายา มันไม่จริงเลยสักอย่างเดียวนะครับ ในการเล่นโซเชียลมันไม่จริงเลยสักอย่างเดียวมันมีแต่ความเครียดใส่เรา โดยเฉพาะถ้าเราหากเราทำคอนเทนต์ที่เป็นคอนเทนต์ที่ดูเดือด นะครับเป็นคอนเทนต์ที่มีการด่าทอ เป็นคอนเทนต์ที่มีการเขาเรียกว่าสร้างศัตรู นะครับ หลังๆมานี้ผมก็ไม่ได้ทำแล้ว นะครับเพราะว่าบางทีการกระทำอะไรของผมบางอย่างถึงแม้ผมจะมีความรู้สึกดีว่าผมเนี่ยได้พูดออกไปแล้ว ทำให้คนอื่นเขารู้สึกว่า ไม่ดี ทำให้คนอื่นเขาด้อยค่าเนี่ยผมรู้สึกว่าผมมีความสุขในขณะตอนนั้นเนี่ยนะครับวันนี้ผมเองก็มีความรู้สึกว่ามันไม่ถูก การพูดจาด้อยค่าคนอื่นการพูดจา ดูหมิ่นเขาหรือการพูดจาในลักษณะการทำให้เขาไม่สบายใจเนี่ย ผมว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ดี เพราะฉะนั้นเราจะต้องปรับแต่ง นะครับการทำคอนเทนต์ของเราใหม่ๆให้มันสร้างสรรค์ โดยที่ไม่จำเป็นต้องไปพาดพิงใครถึงแม้เขาจะพาดพิงผม แล้วก็ ผมขอโทษอยู่เสมอนะ ถ้าทุกท่านเป็น FC ผมจริงๆแล้วจะจำได้ว่าผมจะขอโทษอยู่เสมอว่า ถ้าหากมีสิ่งใดที่ผมทำให้ทุกท่านไม่สบายใจไม่ว่าจะเป็นคนรักผมคนไม่รักผมก็ตามเนี่ย ผมต้องกราบขอโทษนะครับกราบขอขมาด้วย นะครับผมจะพูดอย่างนี้เสมอๆมีหลายช่องหลายคนนะครับอยากเจอผมช่วงนี้ ผมบอกว่าผมไม่สะดวก บางคนบอกว่าอยากให้ช่วยดันช่องหน่อยผมก็บอกช่วงนี้ผมยังไม่สะดวก ขอผมเคลียร์งาน นะครับเคลียร์ปัญหาต่างๆของทางคดีความของผมให้จบ แล้วก็หลังจากนั้นผมเบาสมองแล้วเนี่ยก็จะมีสมองในการคิดช่วยเหลือคนอื่นต่อ ตอนนี้ช่วยตัวเองก่อนนะฮะ ทุกท่านไม่ต้องกังวลนะครับทนายสมเกียรติไม่ได้ไปไหนแล้วก็ไม่ได้เป็นอะไรครับเพียงแต่ว่าตอนนี้รู้สึกไม่สบายต้นไหล่ตรงนี้ มันปวดๆตรงนี้เส้นเอ็นมันขึ้นมันอาจจะเป็นความเครียด หนึ่งการจ้องโซเชียลนานๆเล่นอยู่ในกล่องสี่เหลี่ยมนี้นานๆเนี่ยนะครับหรือนั่งอยู่หน้าโต๊ะคอมนานๆเนี่ย มันทำให้เกิดภาวะความเครียดแล้วมันเส้นมันอาจจะตึง หรืออาจจะ เขาเรียกอะไรมันอักเสบได้ หลังวันนี้ผมจึงไม่เล่นโซเชียลไม่ไลฟ์สด นะการบันทึกวิดีโอตรงนี้ก็เพื่อที่จะทักทายทุกท่าน อยากจะบอกทุกท่านว่าผมยังอยู่ ยังทำหน้าที่อยู่ ยังเป็นทนายความอยู่ นะครับ ยังคงรักษาสถานะความเป็นทนายความให้กับลุงพลอยู่ อีก2คดีคือคดีไม้กับคดีลานพญานาคแค่นั้นเอง นะครับทุกท่านครับเราต้องทำหน้าที่ของเรานะครับใครมีหน้าที่อะไรก็ทำไป ทำให้ถึงที่สุดสุดท้ายแล้วศาลจะเป็นผู้ตัดสิน นะครับมันมีชั้นต้นมีชั้นอุทธรณ์ชั้นฎีกาต่อไป นะครับผมเองก็มีการ เตรียมตัวให้ดีที่สุด มีการประชุมทีมงานผม ในการหาข้อเท็จจริงในการหาข้อพิรุธข้อสงสัยกับทีมงานผม ก็จะมีการนัดประชุมกันราวๆวันที่10กว่าๆนะครับ10กว่าๆเนี้ยในการเอาสำนวนมาช่วยกันดูในทีมงานทนายที่สกลนครแค่นั้นเอง ขอบคุณ นะครับ พี่ชายที่แสนดีกับน้องสาวที่แสนดีของผม ขออนุญาตไม่เอ่ยนามนะครับ ขอบคุณพี่ชายที่แสนดี ขอบคุณน้องสาวที่แสนดีของผมขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ นะครับที่ให้ความอุ้มชู สมเกียรติวันนี้นะฮะผมต้องกราบขอบพระคุณจริงๆนะครับแล้วก็กราบขอบพระคุณ FC ทุกท่านที่ยังห่วงใยกันยังรักกันยังเคารพกัน ยังเชื่อถือกัน นะครับวันนี้สงครามโซเชียลที่เกิดขึ้นเท่าที่ผมทราบมาจากการโทรศัพท์มาบอกจาก ของ FC ว่ามันวุ่นวายไปหมดเลย ทนายสมเกียรติอย่าไปยุ่งกับเขานะ อย่าไปยุ่งครับผมไม่ยุ่งอยู่แล้วครับ นะครับใครจะไปใครจะมาใครจะกินใครจะนอนใครจะด่าใครจะชม นะครับปล่อยครับนะปล่อยผมไม่อยากจะยุ่ง แล้วก็อยากจะใช้ชีวิต ที่เหลืออยู่ในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนถ้ามีโอกาส อยากจะใช้ ความรู้ที่มีอยู่ช่วยเหลือพี่น้องสกลนครหรือพี่น้องจังหวัดอื่นๆ เท่าที่ผมจะช่วยได้และสังขารผมจะให้ นะครับสังขารผมจะให้นะครับ เพราะตอนนี้ผมรู้สึกว่าตัวเองร่างกายมันไม่ค่อยแข็งแรงเหมือนกับตอนสมัยหนุ่มๆเป็นเรื่องปกติ นะครับตรงนี้มันจะรู้สึกจะปวดๆหน่อยหนึ่งมันจะเป็นเหมือนเส้นเอ็นขึ้นมาเจ็บ ต้องปะยาทุกคืนนะฮะแต่ก็พยายามรักษาสุขภาพไปเดินออกกำลังกาย กินอาหารที่มีประโยชน์ ก็คือใช้ชีวิตเหมือนคนธรรมดาทั่วไปไม่ได้มีอะไรพิเศษกว่าคนอื่น นะฮะนี่ตื่นเช้ามาครับก็มีประมาณสัก8สายแล้วครับที่โทรเข้ามา ขอปรึกษาหน่อยค่ะทนายขอหารือหน่อยค่ะทนาย นะครับหลายสิ่งหลายอย่างที่โทรเข้ามาตั้งแต่เช้าตรู่ตั้งแต่ลืมตาขึ้นมามีแต่เสียงโทรศัพท์ พยายามลดลงในเรื่องของงานนะครับมันจะได้ไม่เกิดความเครียด นะครับแล้วก็ยังคงมีความปรารถนาดีมีความรัก ให้กับทุกท่าน ที่เป็น FC ผม FC ที่อยู่ในศีลในธรรมให้รอผมนิดนึง พี่น้องที่เป็น FC ผมให้รอผมนิดนึงหลังจากวันที่8แล้วจะมีการสร้างคอนเทนต์ใหม่ๆขอผมทำหน้าที่ให้กับทางลุงพลให้จบก่อน นะครับหลังวันที่8แล้วผมจะสร้างคอนเทนต์ใหม่ๆนะครับจะมีคอนเทนต์ที่ดีๆสร้างสรรค์ สนุกสนานไม่เครียด ให้กับทุกท่านได้ฟังกันนะครับให้ชมกัน นะครับอย่าไปไหนกันนะฮะอย่าทิ้งกัน นะครับถ้ายังรักกันอยู่อย่าทิ้งกันนะฮะ นะครับถ้ายิ่งว่าผมเป็นลูกเป็นหลานเป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อนฝูงก็อย่าเพิ่งทิ้งกัน นะครับยังคงติดตามกันอยู่เหนียวแน่น แล้วก็หลายๆท่านที่ผมช่วยดันช่องไปก็ทุกวันนี้ก็แต่ละคนก็คงจะมีแนวทางของตนเองก็ยินดีด้วย ทุกท่านครับคลิปวิดีโอนี้ที่ผมอัดตรงนี้เพื่อที่จะทักทายท่านแหละ เพื่อที่จะบอกกับท่านว่าผมยังอยู่นะ แล้วก็อยากให้ทุกท่านติดตามผลงานของผมต่อไป นะครับเดือนนี้ผมอาจจะทำคอนเทนต์น้อย นะครับเพราะว่าสมองอยู่ที่เรื่องงาน นะครับเราต้องเอาใจใส่เรื่องงาน นะครับเราจะต้องเอาใจใส่เรื่องงานเราจะเห็นแก่ประโยชน์ของค่า YouTube เงิน YouTube อะไร ที่ออกมาพูดออกมาด่ามาทอเนี่ยผมจะไม่เน้นตรงนั้น เดือนนี้ไม่ได้เงินค่า YouTube ก็ไม่เป็นไรครับผมก็มีเงินเดือนกินอยู่ นะครับมีเงินเดือนทำงานว่าความผมอยู่ แต่ก็เห็นใจพี่น้องยูทูบเบอร์อาชีพที่อยู่แถวกกอกเหมือนกันว่าถ้าไม่มีคอนเทนต์ ก็คงจะไม่มีคนติดตามไม่มีติดตามก็ไม่มีโฆษณารายได้ก็จะไม่มี ฝากไปถึงพี่น้อง YouTube นะครับทุกท่านที่ อยู่ที่กกอกหรือไม่อยู่กกอกก็ตามนะครับ พยายามหลีกเลี่ยงการพูดจาในคดีความ นะครับโดยเฉพาะคดีที่สำคัญสำคัญคดีน้องชมพู่อย่าไปพูดเลยครับปล่อยให้เป็นไปตามกระบวนการนะครับ และโดยเฉพาะยูทูบเบอร์ที่ ถูกวางตัวเป็นพยานต่างๆนะครับพยายามหลีกเลี่ยง เพราะอะไรครับเพราะสิ่งที่ท่านพูดออกไปในการไลฟ์สดนั้นจะใช้ผูกพันท่านมัดคอท่าน และจะใช้เป็นหลักฐานในการฟ้องท่านในอนาคต ในกรณีที่มีการเบิกความเท็จเบิกความไม่ตรงกับการที่เคยไลฟ์สด นะครับเพราะฉะนั้นขอให้ทุกท่าน พึงใช้วิจารณญาณในการไลฟ์สดอย่าแตะต้องคดี หาคอนเทนต์อื่นๆนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยมีการตั้งกล้องวิดีโอก่อนจะนั่งทำงานที่โต๊ะทำงานนี่นะครับ ไลฟ์สด บันทึกวิดีโอไม่ไลฟ์สดเพื่อพูดคุยกับ FC ทุกคน นะครับยังรัก ยังเคารพยังคิดถึงทุกคนอยู่ นะครับยังคงเป็นเพื่อนกันอยู่ คุณแม่ที่โทรมาผมไม่ได้รับสายขออภัยด้วยผมเองก็ตอนนี้ก็สมองก็ไม่ค่อยจะว่างเท่าไหร่ แต่ยามเย็นว่างๆก็ไปเดินออกกำลังกายกลับมาอาบน้ำกินข้าวนอน นะครับ ดึกๆบางทีตื่นขึ้นมาก็มานั่งทำงานต่อแบบนี้ กิจกรรมผมจะอยู่แบบนี้ ไม่ใช่กิจกรรมที่ มีความสุขเท่าไหร่ แต่มันเป็นหน้าที่ ที่เราจะต้องทำนะครับแล้วก็วันนี้ผมเองก็ไม่ได้มี คดีความอะไรเพราะวันนี้ไม่มีใครนัดอะไรกับผมผมก็นั่งทำงานเคลียร์งานผมหยิบเอกสารขึ้นมาดูมาเรียบมาเรียง นะครับมาทำเครื่องหมายไว้ว่าเราจะถามอะไรเนาะเราจะเตรียมอะไรยื่นเนาะ นะครับ นะทุกท่านครับ FC ครับ ถือซะว่าคลิปวิดีโอนี้เป็นการทักทายแล้วก็ยังส่งสัญญาณให้ท่านฟังว่าผมยังอยู่นะ แล้วก็เป็นการ สื่อสารมายังท่านว่าผมยังคงทำหน้าที่ผมยังเข้มข้นอยู่เหมือนเดิม นะครับแล้วก็ยังไม่ได้ไปไหน นะครับขอให้ทุกท่านเฝ้าติดตาม การไลฟ์สดของผมกันละกันแต่ว่าจะเป็นทางการก็น่าจะต้องหลังวันที่8นะทุกท่านนะ คิดฮอดกันแพงกันรักกันอย่าทิ้งกันเด้อ
สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ